รงเอมาหน้าคนเั้ม่ดูหอนม่ดูที่ยดูคนเดียวนะเป็กระปุกไปก็เด้เราปุมากินพออยู่ตางแรงคุณะมากนดูเรียวมีความจุไปแบบนึงเนหอดลดก

Được rồi bên nào. Rồi không phải. Không phải.

เมื่อท้อแล้าเทียัเดียวกันน้นานไนะแต่ใครสนใจก็ไอ้เธอก็เขาเล่นต่ ด้ยแหละมี่ผมสุงทุนคนต้องให้ด้วยนม่ไอ้แฝาได้